ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095-185-9456 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ นะครับยังไง เอาโพยเก่าๆเลย ดึกดำบรรพ์ นะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com นะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับในดวงชะตาก็ยินดีต้อนรับนะสำหรับท่านที่สนใจดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการ ดำเนินชีวิตนะครับเรื่องราวต่างๆวางแผนทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็ปัญหาอุปสรรคอื่นๆนะครับท่านจะได้นำไปหาใช้ประโยชน์จากข้อมูลหลักสถิตินะครับไม่มากก็น้อยที่อาจารย์จะมาบอกนะในคลิปให้คุณไประมัดระวังนะครับ ตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับคือการใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาท ละเอียดรอบคอบเข้าไว้ดีที่สุดนะครับจะต้องมีสติสติไม่พอต้องมีสตังไว้ด้วยสำรองไว้นะ เยอะเผื่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะก็ต้องระมัดระวังนะครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาต เจีย นมเย็นก่อน แหม หวานจนเชื่อมไส้ <laughs> สักหน่อยนึง นะก็มีของดีมันก็ต้องมีความสุขใช่ไหม พวกนี้มันสบายสบายสบายไม่ได้ ราคาสูงอะไรมากมายคุณสามารถทำได้ คุณไปเอาน้ำหวานเฮลูบอยมาแหมไม่อยากจะพูดนะน้ำหวานเฮลูบอย คุณไปวัดดูได้เลยอ่ะคือไม่ได้อะไรนะ สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหน้ำหวานเฮลูบอยนี่ข้นมากนะ เยลลี่ข้นมากเวลาจับขวดนะสมัยก่อนนะ แต่ในนี้ <laughs> ทำไมมันรู้สึกว่ามันใส <laughs> อันนี้แล้วแต่ไม่เกี่ยวแล้วคุณเพื่อน มันก็เป็นไปตามปริมาณเนี่ย เศรษฐกิจนู่นนี่นั่นวัตถุดิบต่างๆนะ เพื่อนก็ฝากให้ดูบอยหน่อยนะเอาข้นๆหน่อยนะจานจะได้กินแล้วมันไม่หวาน <laughs> อันนี้จะไม่ขาดคาร์เนชั่นนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของอิทธิพลของดวงดาว นะ ที่จะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้จะส่งผลอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเนี่ย นะคำคลิปคำพยากรณ์ดูดวงชะตาในรายเดือนเนี่ยคำพยากรณ์ของอาจารย์ทุกคลิปเนี่ยล้วนมีของเสมอ และของดีด้วยและแม่นที่สุดใน3โลกด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจจะมาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยโดยละเอียดดูดวงส่วนตัวเนี่ยให้คุณติดต่อมาตามข้อมูลที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลย นะครับตามนั้น นะนู่นนี่นั่นจองคิวดูดวงชะตาตามคิวไม่ต้องห่วงนะครับใครมาก่อนได้ก่อนและจะเคล็ดลับในเรื่องของการเสริมดวงชะตาให้ร่ำรวยดูเลขศาสตร์ดูตัวเลขต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับรวมถึงบ้านเลขที่อยู่แล้วรวยเนี่ย แต่ก่อนหลายคนมาดูดวงชะตาอาจารย์นั่นถามเรื่องบ้านเลขที่ ก็พยากรณ์ทายไปตรงทุกคนน่ะแม่นทุกคนแต่ทุกคนลืมถาม ทีหลังถามอาจารย์เนี่ยจะได้บอกให้ ใช่ไหม <laughs> แล้วจะแก้ยังไงให้อยู่แล้วรวยนี่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะก็จะบอกให้ว่าอยู่แล้วรวยต้องทำอย่างไร นะครับคุณจะประสบผลความสำเร็จนะครับถ้าเร็วที่สุดอย่างน้อยเนี่ยนะก็3 เดือนประมาณนี้นะครับก็จะประสบความสำเร็จในดวงชะตาของคุณนะเพราะฉะนั้นนะครับขอแจ้งนะครับคำพยากรณ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคำนวณดวงดาวนะครับตามวันเวลาที่อาจารย์ได้บอกคุณไปเนี่ย นะครับก็เป็นการคำนวณพยากรณ์นะครับในช่องของอาจารย์นะครับเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นของท่านอื่นเนี่ยไม่รู้สำนักอื่นไม่รู้อันนี้ก็สุดแท้แต่นะครับแล้วก็แจ้งนิดนึงว่าถ้ามีท่านใดสงสัยเนี่ยนะครับเอา ข้อมูลจากที่อื่นมาถามอาจารย์เนี่ยอันนี้อาจารย์จะไม่ขอตอบนะครับ นะถ้าคุณสงสัยอะไรก็แล้วแต่ก็ไปถามนักพยากรณ์ช่องนั้นๆนะครับนะ แต่ในส่วนของอาจารย์เนี่ยนะครับให้คุณติดต่อมาดูดวงชะตาได้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายและพูดทุกอย่างนะครับให้คุณเข้าใจได้ในดวงชะตานะครับนะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะมีอิทธิพลดวงดาวซึ่งจะโยกย้ายราศี ก็จะมีอยู่แค่3ดวงเท่านั้นจะมีดวงเดียวซึ่งเดินหน้าเสิร์ชนะครับแล้วก็มนก็คือดาวพุธเนี่ยพุธปีนี้เดินเร็วนะครับไม่ต้องห่วงนะแล้วมาพูดถึงดวงดาวดวงแรกก่อนเลยนะครับนะว่าจะมีดาวอะไรย้ายบ้างก็คือจะมีดาวพุธพุธนี้จะเดินหน้าเสิร์ชในวันที่4กรกฎาคม 2566 นะครับช่วงเวลา 22:59 น.เนี่ยพุธนิเสริฐเข้าสู่ราศีกรกฎ นะครับในดวงชะตา ดาวต่อมาก็คือดาวพระเกตดาวเกตเนี่ยจะอยู่ประมาณ2เดือนดาวเกตเนี่ยจะย้ายราศีในวันที่14กรกฎาคม66เวลา 16:46 น.คุณก็ดูตามรูปดวงดาวข้อมูลบนหน้าจอ นะครับเกตย้ายไปไหนก็เข้าสู่ราศีกรกฎ งั้นชาวราศีกรกฎเนี่ยสำคัญ นะครับหรือทั้ง12ราศีก็ด้วยให้ทำพิธีสวดบูชาเทวดาพระเกศรับส่งจะเป็นมงคลเพราะดาวเกตที่อาจารย์บอกเสมอว่าเกี่ยวข้องกับความสำเร็จ และในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพรสวรรค์ญาณวิเศษต่างๆนู่นนี่นั่นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองดวงชะตาให้คุณประสบความสำเร็จนะ ดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์จะย้ายทุกเดือนนะเดือนละครั้งย้ายปั๊บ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 นะดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยวันที่17กรกฎาคม2566เวลา 14:53 น.เกณฑ์นี้ย้ายเข้าสู่ ราศีกรกฎด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยราศีกรกฎเหรอโอ้ดีนะเงินมาใช่ไหม แล้วราศีอื่นเดี๋ยวว่ากัน นะครับต่อมาก็คือดาวพุธอีกพุธนี้ก็จะเดินมนนะครับอย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกคุณเนี่ยดาวเดินมนหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้างบางทีก็นักจังงังบ้างนักจังงังก็ไม่รู้จะเดินไปจังไหนนะครับพุธมนเนี่ย23กรกฎาคม66เวลาเที่ยงคืน31นาทีพุธมนเข้าสู่ราศีสิงห์ เป็นมหาจักรเป็นราชาโชคดีในดวงชะตาหมายถึงคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนในช่วงแรกสุดท้ายคุณก็จะประสบผลความสำเร็จได้รับโชคลาภเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ นะครับในเรื่องการโคจรของดวงดาว นะครับตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่1นะจนถึงวันที่31กรกฎาคม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมีไคลแม็กซ์ก็ดูตามรูปปกได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกให้ช่วงท้ายคลิปนะอันนี้มาพูดถึงดวงชะตานะครับตามลัคนาราศีกันก่อนเลยนะชาวลัคนาราศีธนูนะครับอิทธิพลดาวประจำตัวเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็มาอยู่ภพปุตตะแล้วตั้งแต่เมษานะครับหลายคนชีวิตก็ดีขึ้นนี่ เริ่มมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับ นะจากที่อึมครึมมีปัญหาอุปสรรคนู่นนี่นั่นก็เริ่มมีทิศทางมีช่องทางโอกาสลู่ทางด้านการงานที่ดีเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นโอกาสของคุณเนี่ยจากดาวพฤหัสบดีที่มีปัญหาอุปสรรคนู่นนี่นั่น นะครับตั้งแต่ประมาณกลางเดือนพฤษภาคม วันที่16ตอนนี้เป็นต้นตั้งแต่16พฤษภาเป็นต้นไปยาวไปเรื่อย ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรแล้วของชาวราศี ธนูนะครับขอให้คุณตั้งใจทำงานได้เต็มที่จะประสบผลความสำเร็จนะครับรอบคอบเพราะว่าคุณจะต้องศึกษาคิดนู่นนี่นั่นในเรื่องของการลงทุนการทำงานต่างๆนะ เพราะจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับพื้นฐานดวงชะตาชาวธนูเนี่ยก็ยังเป็นอุดมเกณฑ์อยู่อุดมเกณฑ์คือเกณฑ์เศรษฐีมีเงินมีทองประสบความสำเร็จนะครับต่อให้ดาวการเงินคุณเนี่ยยังอยู่ในภพสหัชชะนะครับหมายถึงคุณมีเกณฑ์การจ่ายภาษีนู่นนี่นั่นหรือการจ่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นมาพูดถึงดาวดวงแรกกันก่อนเลยก็คือดาวพุธพุธเนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วเนี่ยในวันที่ 4 กรกฎาคม 66 เวลา 22:59 น.พุธนี้เสิร์ชเข้าสู่ภพมรณะ นะครับพุธเป็นในเรื่องของคู่สัญญาความรักรวมถึงในด้านของการงาน นะครับเพราะฉะนั้นแยกในเรื่องของความรักของคุณในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับก็มีเหมือนกันลูกศิษย์หลายคนก็โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทะเลาะกันตีกันนะ นู่นนี่นั่นก็ใจเย็นๆในเรื่องของความรักอย่าไปใช้อารมณ์ให้ระวังในด้านของคำพูดเอกสารไว้ด้วยนะครับถ้าด้านการงานเนี่ยส่งผลดีในเรื่องของทางไกล ถ้าคุณดีลงานติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ นะ หรืออย่างน้อยๆถ้าในประเทศต่างจังหวัดก็ได้นะในดวงชะตาถือว่าเป็นผลดีแต่จะไม่ดีสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยที่ทำงานไกลๆมันจะมีเหตุนู่นนี่นั่นก็มาปัญหาวุ่นวายนะครับให้คุณมีอุปสรรค ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงหรือชาวราศีธนูบางคนถ้าคุณถามว่าคุณอยากเปลี่ยนงานย้ายงานจะดีไหม เปลี่ยนไปเลย แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นในดวงชะตาของคุณนะครับการเปลี่ยนแปลงล้วนนำมาสู่สิ่งที่ดีๆเสมอนะครับชาวราศีธนูดาวประจำตัวตนุเนี่ยไปอยู่ปุตตะก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ทั้งในเรื่องของร่างกายการทำศัลยกรรมต่างๆนู่นนี่นั่น นะครับหรือเปลี่ยนชีวิตใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างที่บอกคุณจะต้องคิดคิดคิดก่อนว่าเอ๊ะบวกลบคูณหารแล้วถ้าเปลี่ยนไปแล้วมันดีก็เปลี่ยนไปเลย แต่ถ้าเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ดีกว่าเดิมให้คุณอยู่กับที่ดีกว่าไม่เจ็บตัวในดวงชะตานะครับคุณอาจจะแก้เคล็ดโดยการเปลี่ยน โต๊ะทำงานหมุนใหม่นู่นนี่นั่นเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เปลี่ยนชุดใหม่ประมาณนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแล้วเถอะแก้เคล็ดนะครับในดวงชะตา นะ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระเกต ดาวเกตเนี้ยย้ายราศีวันที่ 14 กรกฎาคม 66 เวลา 16:46 น.เกตเข้าสู่ภพ มรณะ เพราะในดวงชะตาเกตมรณะเนี่ยส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นคนที่รักความสงบด้วย อาจจะเข้าหาทางธรรม นู่นนี่นั่นนะครับปลีกวิเวกแต่ข้อดีเป็นคนทำให้คุณเนี่ยในช่วงนี้2 เดือนเนี่ยจะเป็นคนที่มีเซนส์ลางสังหรณ์มีสัมผัสพิเศษ เพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมจะเป็นผลดีในดวงชะตาใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับต่างๆนู่นนี่นั่นจะเป็นผลดี นะ และแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำอะไรซึ่งเป็นสิ่งที่เสี่ยงๆ นะครับระวังปัญหาด้านสุขภาพ ระวังการมรณะอย่างผิดปกติ นะมีอารมณ์ซึ่งอาจจะเบื่อโลก นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างการมรณะอย่างผิดปกติ 1คดีน้องชมพู่ที่อาจารย์ได้เคยพยากรณ์ไป มันปกติไง เพราะเกตเป็นมรณะหมายถึงท่อนล่างเนี่ยนะท่อนบนราหูมันขาดใช่ไหมมันหายไปไงมันอึมครึมไง มันผิดปกติแล้วรวมถึงคดีของ อะไรอ่ะคุณแตงโมด้วยนู่นนี่นั่นวุ่นวายสับสนไปหมดใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้คือถ้าอะไรที่เสี่ยงๆเนี่ย คุณอย่าไปเลยนะครับมันไม่เป็นผลดีระวังในเรื่องของ อุบัติเหตุแล้วก็ ชีวิตของคุณด้วยนิดนึงนะครับในดวงชะตาของชาวราศีธนู นะครับ โอเคต่อมามาพูดถึงดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์ที่ย้ายราศีเนี่ยในวันที่17กรกฎาคม66เวลา 14:53 น.เนี่ยอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่มรณะอีก คือในดวงชะตาในช่วงนี้เครดิตคุณเนี่ยนะ อาจจะไม่ค่อยดี นะครับหรือเครดิตคุณจะไปอยู่นู่นทางไกล นู่นนี่นั่นต่างถิ่นต่างแดนนะครับอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะเพราะในดวงชะตาคุณจำไว้ถ้าไม่ว่าคุณได้อะไรดีๆนู่นนี่นั่นเข้ามา อย่าไปประกาศนู่นนี่นั่นดีที่สุดให้เก็บไว้เป็นความลับ นะครับ เพราะในดวงชะตามันก็มีเกณฑ์อาจจะมีคนอิจฉาชาวราศีธนูด้วยเช่นกัน นะคนหมั่นไส้ประมาณนี้นะครับ ต่อมามาพูดถึงดาวพุธ พุธนี้ก็จะเดินมนพุธเดินมนเนี่ยในวันที่23กรกฎาคม66เวลาเที่ยงคืน31นาทีเนี่ยพุธนี้มนเข้าสู่ภพสู่พระ ให้คุณระวังในเรื่องของคำพูดนิดหนึ่ง นะครับในดวงชะตาส่งผลให้เนี่ยจะคู่สัญญารวมถึงในเรื่องของความรักให้การสนับสนุนส่งเสริมนะครับให้ชาวราศีธนูประสบความสำเร็จอาจจะช่วยในเรื่องของการค้ำประกันนู่นนี่นั่น นะครับรวมถึงในด้านของการงานก็สู่พระ ภพสู่พระหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง นะครับที่ดีความสุขความสำเร็จแล้วก็จะมีความสุขในครอบครัวด้วย นะเพราะในดวงชะตาในช่วงนี้ถ้าคุณทำค้าขายโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟ นะครับการนำเสนอผลงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พยายามพูดให้มันดีเข้าไว้ พูดดียังไงคุณได้อยู่แล้วร้อยทั้งร้อย นะครับและดาวอังคารร่วมสุขสุขปากหวานอังคารรับเอาพูดดีไปเถอะไอ้พูดไม่ดีอย่าไปพูด นะพูดดีก็รับเงินรับทองนะครับถ้าคุณไม่อยากรับเงินรับทองคุณ จะไปพูดไม่ดีเพื่ออะไร นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำงานทำหากินค้าขายก็พูดดีเพราะว่ามันจะมีคนเชื่อถือคุณ นะโน่นนี่นะการงานก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีการเงินรวมถึงในเรื่องของความรักก็จะดีขึ้นในดวงชะตา นะครับก็ระวังคำพูดเล็กน้อยอย่าไปพูดเหน็บแนมใครมากจนเกินไปในดวงชะตานะครับนะ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมของคุณเนี่ยไม่ลำบากหรอกมีกินมีใช้มีเงินมีทองมีโอกาสได้จับเงินล้านชีวิตจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมจะเป็นผลดีในดวงชะตา นะครับหลายคนดวงก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะ โอเคมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะเพ็ญก่อน ในวันที่3กรกฎาคม66เวลา 18:03 น.พระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีธนูเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูจะมีโชคลาภและความสำเร็จมีสิ่งที่ดีเข้ามาหาคุณแหมไม่ธรรมดาจะมีเสน่ห์ด้วยนะครับ และพระจันทร์ก็จะดับ พระจันทร์จะดับในวันที่18กรกฎาคม66เวลา 01:25 น.เนี่ยดับอยู่ที่กรกฎ นะทางไกลต่างถิ่นต่างแดนไม่ค่อยดี ระวังการสูญเสียพลัดพรากปัญหาด้านสุขภาพต้องระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตาของคุณ นะ อันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการโคจรของดวงดาวตลอดทั้งเดือนนี้ นะเฉพาะของชาวลัคนาราศีธนู ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างที่จะได้คำนวณออกมาตลอดทั้งเดือน นะครับ นะเพราะในดวงชะตาเนี่ยถือว่าตั้งแต่วันที่1กับวันที่2เนี่ยคุณต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ นะครับทางไกลจะมีปัญหาระวังความรัก งานมีอุปสรรค แล้วก็เว้นมาถึงวันที่10 11 12 13ก็ในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาจะมีปัญหาอุปสรรคเครดิตชื่อเสียง นะต้องระวังความเสียหายด้วยอุบัติเหตุเลือดตกยางออกนะครับ แล้วก็มาวันที่15นะ ไคลแม็กซ์ วันที่15เป็นต้นไปเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวเสาร์จะพักองศาเสาร์พักองศาหมายถึงเดินถอยหลังแต่ไม่ใช่เดินถอยหลังข้ามราศีนะก็ยังอยู่ที่ในราศีกุม นะครับเสาร์เนี่ย ไม่ใช่ว่าพักเดือนมิถุนายนนะไอเดือนมิถุนาเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่กรกฎาเนี่ยของจริงที่อาจารย์ได้คำนวณมานะครับ 1,000,000%ตั้งแต่วันที่15เป็นต้นไปยาวนาน นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับดาวเสาร์พักตามคัมภีร์โหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าเสาร์พักว่าร้ายนักจะเกิดชิบหายวายชีวีธรณีจะสูบกินซึ่งเลือดคน นะครับจำเพาะไว้4ราศีจะมีเมษพฤษภธนูและมีน แต่เสาร์ตอนนี้อยู่ไหนอยู่ราศีกุมเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของคนเรา นะครับมันจะส่งผลให้เนี่ยก็จะเป็นคนที่ดื้อชอบเอาชนะคน คือคนที่ดื้อชอบเอาชนะคนเนี่ยมันไม่ค่อยฟังใครนะ และความอดทนมันก็จะมีน้อยในช่วงนี้ด้วยให้ได้ระวังในเรื่องของความขัดแย้ง นะครับปัญหาต่างๆรวมถึงเนี่ยการบ้านการเมืองที่ยังมีปัญหาอยู่นะ อย่างที่บอกเนี่ยในช่วงเนี่ยปี2ปีเนี่ย ดวงเมืองไม่ดีนะครับอาจารย์ถึงบอกเนี่ยมาตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาเนี่ยยาวมาเนี่ย นะไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลเนี่ย2ปีก็พอ2ปีนี่ก็ลากเลือดนะค้างเหลือง มันทำงานมันจะไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะมันจะมีความวุ่นวายนะก็ติดขัดไปไม่ได้สุดท้ายก็ต้องยุบสภา เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ย นายกคนที่30เนี่ยนะครับอยู่ได้2ปีก็เก่งแล้ว และพอเสร็จแล้วยุบสภาเลือกตั้งใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม นะครับบอกได้เลยพรรคเพื่อไทยจะมาอันดับหนึ่งครับ พรรคเพื่อไทยจะมาอันดับหนึ่ง แล้วถ้าอีกพรรคหนึ่งล่ะ ที่เคยได้คะแนนมาก อันนี้เป็นเพราะว่าเขาทำตัวเอง อันนี้ไม่รู้นะทำตัวเองและสังคมประชาชนเป็นผู้ตัดสินอาจารย์ไม่ใช่เป็นคนตัดสินนะครับเพราะฉะนั้นคุณไปดูผลงานเอาละกันแต่เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเพื่อไทยมา อันดับหนึ่งครับ อันนี้แน่นอน 100% ไม่ใช่ร้อยหรอก 1,000,000%เลย มั่นใจมากนะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังเพิ่มเติมในเรื่องของ โรคระบาดสุขภาพนะครับภัยทางธรรมชาติแผ่นดินไหว นะอุบัติเหตุก็อย่าลืมนะครับภัยทางธรรมชาติเนี่ยดาวราหูยังเสียอยู่ตั้งแต่มิถุนากรกฎาก็ยังเสียอยู่ ต้องระวังนะทีมเกิดและเกิดหนักนะครับ ระวังสึนามินะ แล้วก็การสูญเสียพลัดพรากด้วยนะครับ โอเคอันนี้ ต่อมาจากวันที่ 10 มาวันที่18 18 19เนี่ยให้คุณระวังเรื่องความรักคู่สัญญาจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับ จะไม่ได้ผลไม่สบายนะ แล้วก็ยาวเลยเนี่ยจนถึง20แล้วก็23 24 25 26 27อันนี้มันเรื่องอะไรบริวาร นะครับความเสียหายต่างๆเนี่ยไม่ค่อยดีเนี่ยตรงนี้ต้องระวังนิดนึงอาจจะมีคดีก็ได้ นะครับเอกสารสัญญาต่างๆก็ต้องระวังนิดนึงนะของชาวราศีธนู นะครับ โอเคครบแล้วของชาวราศีธนูก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกคนเนี่ย โชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ